เรานะครับเมื่อวานก็หลุดที่ 16,800 นะ ผมบอกในกลุ่มนะครับ ถ้าหลุด 16,800 พิจารณา short นะครับเนาะก็พิจารณา short สั้นๆนะครับ100 200 จุดเนี่ยมันก็จะ เนี่ยถ้าเรา TP เราก็จะได้นะครับเนาะตรงนี้เป็นจุด retest นะครับ เนี่ยถ้าเรา follow ตามนะเราจะได้ประมาณมันหลุดที่ 800 ใช่ไหมนี่มันจะลงมาที่ 600 กว่าใช่ไหมประมาณ100กว่า 200 จุดนะครับเนาะ ก็พิจารณา short ตรงนี้นะครับเนาะก็ มันต้องไวๆนิดนึงครับ ตอนนี้กำลัง retest อีกรอบนะ ในส่วนของ BTC นะครับ retest บนเส้น EMA 3 เส้นนี้เนาะถ้าไม่ผ่านก็จะตกไปนะครับ แนว retest จะอยู่ที่ 16,900 แล้วก็ 17,000นะครับ ถ้าขึ้นมายืน 17,000ไม่ได้ก็อาจจะเป็นโซนที่อาจจะ short ต่อเนาะ ตรงนี้นะครับเนาะ EMA 3 เส้นนะ อาจจะ 16,900 นะถ้าไม่ผ่าน เพราะว่าตอนนี้ เส้นไอ้ MACD ก็อยู่ต่ำละอยู่ต่ำกว่า Signal Line นะ volume ไม่มีเนาะแล้วก็ RSI ทำ channel ขาลงชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะก็มีแนวโน้มอาจจะย่อลง นอกจากมันจะกลับขึ้นมายืนที่ 17,000แล้ว17,000แล้วก็กลับขึ้นไปนะแต่ตอนนี้ยังเป็น channel ขาลงชัดเจนครับนี่ครับเนี่ย เห็นนะครับเนาะ แนวโน้มที่มันจะซิกแซกลงนี้เนาะก็มาลุ้นกันว่ามันจะเบรกขึ้นไปได้ไหมแต่ถ้าใครมีไม้เสี่ยงก็อาจจะเข้า short ไปในแนวนี้ครับ แนวนี้เกิดไม่ผ่าน SL ไว้ชิดๆนะเกิดไม่ผ่านเราก็จะเล่นสั้นๆ ตกลงมาได้เนาะมันอาจจะค่อยๆไหลนะครับเนาะในส่วนของ BTC นะ time frame 4ชั่วโมงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ ส่วน Day ตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้วเห็นไหมมีแท่งนี้หลุดที่แนวต้านนี้เห็นไหม16,900นะก็แนวโน้มมันจะปรับตัวลงนะครับ ในส่วนของ BTC เนาะ โอเคสำหรับ BTC ก็ประมาณนี้นะฮะโอเค เรามาต่อตัวไหนดี Ether แล้วกันนะ Ether แล้วกัน Ether อีกสักตัว Ethereum ของเราโอ้ยตอนนี้ฟอร์มตัวค่อนข้าง แต่ยังเป็น channel ลงอยู่ วิ่งในนี่เห็นไหม ชัดเจนนะครับขึ้นมาไม่ผ่านไม่ผ่านนะทำ double นะแล้วก็ลงชัดเจนนะครับตอนนี้หลุดในโซน double ลงมาเนาะ นี่เห็นไหม แล้วก็หลุดไอ ตอนนี้ขอให้มันกลับมาเป็น sideway ในกรอบใหญ่นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ นี่ขออย่าหลุดในส่วนนี้นะครับเนาะ อย่าหลุด low ตรงนี้นะครับเนาะขอให้มันเป็น sideway ขึ้นอย่างนี้ sideway ในภาพ long term นะครับเนาะขอให้มันเป็นอย่างนี้นะแต่แนวโน้มที่มันจะลงมาอีกค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้นะ Ethereum น่าจะมาทดสอบที่เดิมนะครับหมื่นเอ้ย1,200นะครับเนาะตอนนี้อาจจะขึ้นมา retest ตรงนี้แล้วกันถ้าตรงนี้แถวนี้ไม่ผ่านนะแถว1,250นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะก็อาจจะเป็นจุดในการเข้า short นะ เพราะว่ามันจะอยู่เส้นตรงนี้พอดีเนาะ นี่แถวนี้ trend line มันจะเป็นแนวต้านของ trend line กดลงมาเนาะเป็น channel ของมันนะครับเนาะถ้าเข้าตรงนี้นะครับเนาะในส่วนของอาจจะ1,240 1,250เนี่ย อาจจะแบ่งไม้เข้าไป แต่ถ้ามันหลุดเบรกทะลุตรงนี้เราก็ออกนะครับเนาะก็แผนสำหรับการเล่นของอีเทอร์นะ ถ้าสมมติมันทะลุตรง1,270เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็น long นะ นอกจากมัน fake out นะ แต่ถ้าตรงนี้มันจะ fake หลุด EMA 200นะ แล้วก็เป็นแนวต้านในเส้นกดของมันนะครับเนาะตรงนี้จะอยู่ที่1,270ก็อาจจะเป็นจุดในการเล่น long นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการยก low ขึ้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับอีเทอร์นะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ใครที่ยังไม่มีบัญชี Bybit ก็สามารถสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์ของผมได้นะครับ จะได้ 30 USD แล้วก็มี Airdrop ให้ทำจะได้อีก 25 US นะครับเนาะก็รวมแล้ว 55 US นะครับได้ไปฟรีๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมฟุตบอลโลกนี่ครับโอ้โหครับนะครับผม รางวัลรวมประมาณ 500,000 USDT นะครับนะตอนนี้เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศละก็เข้ามาเล่นทายผลกันได้นะมาโหวต โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดี